สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกฤติยาภรณ์ สีโสภา นักศึกษาชั้น ปวส ห้อง หนึ่งทับสิบสาม สาขาวิชาโลจิสติกส์และซัพพลายเชนค่ะ วันนี้ดิฉันจะมา เอ่อ สรุปหัวข้อนะคะที่ว่าเรียนวิชานี้แล้วได้อะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันตั้งแต่บทที่หนึ่งเลยนะคะ บทที่หนึ่งคือการขนส่งกับการจัดการโลจิสติกส์ค่ะ หัวข้อแรกนะคะก็คือการจัดการโลจิสติกส์ ความหมายของการจัดการโลจิสติกส์ค่ะ หมายถึงกระบวนการจัดการการเคลื่อนย้ายและการจัดเก็บวัตถุดิบและสินค้าจากผู้ขายวัตถุดิบไปยังผู้บริโภครายสุดท้าย ผู้บริโภครายสุดท้ายในความหมายนี้ก็คือไม่ใช่ร้านค้าหรือว่าอะไรนะคะ แต่คือผู้ ผู้ที่ใช้งานผลิตภัณฑ์ตัวนั้นจริงๆ ส่วนหัวข้อที่สองคือขอบเขตของการจัดการโลจิสติกส์นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ผู้ขายปัจจัยการผลิต โรงงาน ศูนย์กระจายสินค้า ร้านค้าปลีกไปยังลูกค้า หัวข้อที่สาม การขนส่งกับกลยุทธ์โลจิสติกส์นะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ค่าน้ำมันเชื้อเพลิงในการขนส่งเนี่ยมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากค่ะ จึงต้องคำนึงถึงสิ่งต่อไปนี้ ตลาดที่ให้บริการ ขอบเขตของผลิตภัณฑ์ ความต้องการของลูกค้า ปริมาณสต็อกที่เก็บไว้ วิธีการเวลาสถานที่ในกระบวนการผลิต จำนวนผู้ขายปัจจัยการผลิต วิธีการเวลาสถานที่ผลิตสต็อกนะคะ แล้วก็สถานที่จัดเก็บสต็อก ส่วนหัวข้อต่อไปหัวข้อที่สี่ค่ะ การกำหนดกลยุทธ์ของการขนส่ง จะมีคือการตรวจประเมินภายในองค์กรนะคะ อย่างเช่น การวิเคราะห์อุปสงค์ อุปทาน ความต้องการสต็อก การคัดเลือกอุปกรณ์ ต้นทุนคลังสินค้า เป้าหมายขององค์กรนะคะ แนวโน้มของการแข่งขัน ฐานของผู้ขายปัจจัยการผลิต ฐานลูกค้า เทคโนโลยีการหยิบจับสินค้าใหม่ ห้า ค่ะ ความสำคัญเชิงกลยุทธ์ของการขนส่งนะคะ ก็คือการประหยัดในการผลิตรวมถึงการขนส่ง และการประหยัดในการกระจายสินค้าด้านสินค้าปลีกจากการขนส่งค่ะ แบบจำลองอ้างอิงการดำเนินงานของซัพพลายเชนกับการขนส่งนะคะ ก็จะมีการวางแผน การจัดซื้อจัดหา การผลิตไปจนถึงการขนส่ง ส่วนหัวข้อที่เจ็ดค่ะ เป็นกระบวนการดำเนินการจัดส่งและการคืนสินค้า กระบวนการจัดส่งก็มีรูปแบบดังนี้นะคะ การจัดส่งสินค้าที่เก็บสต็อกไว้แล้ว อันนี้หมายถึงว่าสินค้าที่ผลิตแล้วแล้วไปสต็อกไว้ในคลังสินค้า และมีคำสั่งซื้อมาแล้วก็จัดสินค้าที่อยู่ในสต็อกส่งให้ค่ะ อย่างที่สองก็คือการจัดส่งสินค้าที่ผลิตตามคำสั่งซื้อ กรณีนี้จะเป็นกรณีที่ลูกค้านะคะสั่งซื้อมีใบสั่งซื้อมาแล้วทางผู้ผลิตจึงค่อยทำการผลิตตามคำสั่งซื้อค่ะ ข้อที่สาม การจัดส่งที่ต้องนำมาออกแบบและผลิตตามคำสั่งซื้อ อันนี้จะคล้ายๆข้อสอง แต่อันนี้จะเป็นการออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ลูกค้าต้องการนะคะ ไม่ใช่แบบที่เรามีแบบอยู่แล้ว ส่วนข้อที่สี่ค่ะ การจัดส่งในการค้าปลีก อันนี้ก็จะคล้ายข้อแรก การจัดส่งในการค้าปลีกนี่คือการจัดส่งสินค้าที่เรามีสต็อกไว้อยู่แล้วเหมือนกันค่ะ กระบวนการคืนนะคะ มีรูปแบบดังนี้ คือมีการคืนจากการสั่งซื้อ มีการคืนจากการจัดส่ง การคืนสินค้าที่ใช้ซ่อมบำรุงและซ่อมยกเครื่อง หัวข้อที่แปดค่ะ บทบาทหน้าที่ของการขนส่ง การขนส่งเป็นส่วนหนึ่งของการกระจายสินค้า ซึ่งถูกกำหนดขึ้นมาเพื่อสร้างความสมดุลระหว่างอุปสงค์และอุปทานในธุรกิจ การขนส่งนะคะ เกี่ยวข้องกับต้นทุนและการบริการรองจากกิจกรรมคลังสินค้าค่ะ หัวข้อสุดท้ายหัวข้อที่เก้าค่ะ ปัญหาของการขนส่งหลักๆเลยนะคะ ก็จะมี ก่อให้เกิดค่าใช้จ่ายอันเป็นภาระของประเทศนะคะ อย่างเช่น ค่าใช้จ่ายจากการซ่อมบำรุงถนน ค่าใช้จ่ายจากการทำถนน การทำ เอ่อ ทางด่วน เกิดจากการจราจรคับคั่งค่ะ คือเกิดจากการที่บริษัทขนส่งเนี่ย มีการขยายตัวของหลายๆบริษัทพร้อมๆกัน เวลาขนส่ง การจัดซื้อสินค้า การจัดส่งสินค้า จะมีการจัดส่งพร้อมๆกัน จึงทำให้จราจรคับคั่งค่ะ เกิดปัญหาด้านมลพิษ อันนี้ก็เกี่ยวเนื่องมาจากข้อที่สองค่ะ ก็คือถ้าการจราจรคับคั่งใช่ไหมคะ มันก็จะทำให้เกิดมลภาวะทางอากาศไปด้วย เกิดการสูญเปล่าทางเศรษฐกิจ เกิดการแข่งขันทางการขนส่ง ก็อย่างที่ได้กล่าวไปก็คือทุกวันนี้นะคะ อ้าย โอ้ยก๋วยเตี๋ยว ขออภัยค่ะ เมื่อกี้น้องเตะขาตั้งกล้อง การแข่งขัน เดี๋ยวเรามาต่อเลยนะคะ การแข่งขันทางการขนส่ง ก็ ก็คือว่าจะทุกวันนี้จะมีบริษัทขนส่งเพิ่มขึ้นมามากมายและรวดเร็วค่ะ มันก็จะทำให้เกิดการแข่งขันของด้านทางการบริการในบริษัทขนส่งต่างๆ ในบทที่สองนะคะ จะเป็นในเรื่องของการขนส่งสินค้าค่ะ ความหมายของการขนส่งนะคะ ก็คือการเคลื่อนย้ายบุคคลสัตว์สิ่งของจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนะคะ เพื่อให้เกิดอรรถประโยชน์ทางด้านเวลาและสถานที่ค่ะ ประเภทของการขนส่งนะคะ จะมีอยู่สี่ประเภทค่ะ ก็คือ ประเภทแรกนะคะ การขนส่งทางบก การขนส่งทางบกเนี่ยจะแบ่งออกได้สอง อย่างก็คือ หนึ่งค่ะ การขนส่งทางราง หรือการขนส่งทางรถไฟนะคะ เป็นการขนส่งโดยอาศัยรางในการเคลื่อนที่ และมีเฉพาะการขนส่งระหว่างสถานีต่างๆเท่านั้นค่ะ บริการขนส่งทางรถไฟนะคะ ก็จะมี ในหลายๆรูปแบบค่ะ เช่น การขนส่งด่วน การขนส่งโดยใช้รถรวมส่ง การเปลี่ยนแปลงจุดหมายปลายทางระหว่างการขนส่งนะคะ หรือว่าการให้สิทธิพิเศษสำหรับการขนส่งค่ะ ข้อดีของการขนส่งทางรถไฟนะคะ ก็คือบรรทุกสินค้าในแต่ละครั้งได้ในปริมาณที่มากๆค่ะ ค่าขนส่งก็ถูกเหมาะสมสำหรับการขนส่งระยะทางปานกลางและก็ระยะไกลค่ะ มีความปลอดภัยสูงนะคะ ส่วนข้อเสียนะคะ ก็คือมีความยืดหยุ่นน้อยจะส่งได้เฉพาะที่ที่มีรางรถไฟไปถึงเท่านั้นค่ะ ไม่สามารถบริการรับส่งได้ถึงที่ต้องอาศัยการขนส่งอื่นรับช่วงต่อด้วยค่ะ เวลาเดินรถจำกัดนะคะ ต้องอาศัยดูจากตารางเวลาค่ะ ส่วนการขนส่งทางบกอีกอย่างหนึ่งก็คือการขนส่งทางถนนก็จะเป็นเป็นการขนส่งที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในปัจจุบันค่ะ เพราะว่ายานพาหนะในเราจะใช้ยานพาหนะในการขนส่งค่ะ ข้อดีของการขนส่งทางถนนนะคะ ก็คือมีความคล่องตัวสูงสะดวกรวดเร็วให้บริการได้ทุกจุดตลอดเส้นทางเลยค่ะ มีบริการตลอดเวลาไม่ต้องมีหมายกำหนดการ มีบริษัทรับขนส่งมากมาย ลูกค้าสามารถเลือกได้ตามความพอใจเลยค่ะ ไม่ต้องใช้ผู้มีความรู้ความชำนาญพิเศษทางด้านนี้ก็ได้ค่ะ มีบริการแบบถึงจุดหมายปลายทางโดยไม่ต้องเปลี่ยนรถในระหว่าง การขนส่ง ข้อเสียของการขนส่งทางถนนนะคะ ก็คือค่าขนส่งค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับรถไฟ ให้บริการบรรทุกสินค้าได้ในจำนวนที่จำกัดค่ะ มีการแข่งขันกันมาก แล้วก็มีความปลอดภัยน้อย รูปแบบการขนส่งในรูปแบบที่สองนะคะ ก็คือรูปแบบการขนส่งทางน้ำ ก็จะมีอย่างเช่นการขนส่งทางลำน้ำ แล้วก็การขนส่งทางทะเลค่ะ ประเภทของเรือนะคะ ก็จะมีหลากหลายประเภทค่ะ จะเป็นเรือโดยสาร เรือบรรทุกสินค้า และบรรทุกสัมภาระหนักระหว่างประเทศ แล้วก็จะมีเรือบรรทุกน้ำมันและของหนักและของขนาดเล็กๆค่ะ หรือเรือเฉพาะกิจ ข้อดีของการขนส่งทางน้ำนะคะ ก็คือเสียค่าใช้จ่ายถูกกว่าการขนส่งประเภทอื่นๆนะคะ แล้วก็สามารถขนส่งได้ทีละเยอะๆ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาเส้นทางค่ะ เพราะว่าเราส่งทางน้ำอยู่แล้ว จะเสียค่าใช้จ่ายเฉพาะการบำรุงรักษาในเรื่องของยานพาหนะของเราก็คือเรือของเรานั่นเองค่ะ ส่วนข้อเสียของการขนส่งทางน้ำนะคะ ก็คือใช้เวลาในการขนส่งนานมากๆ แล้วก็ไม่สามารถเข้าถึงได้ทุกจุดค่ะ ต้องมีการเปลี่ยน เปลี่ยนถ่ายสินค้านะคะ จากเอ่อเรือไปยังรถขนส่งสินค้าค่ะ แล้วก็บางเส้นทางนะคะ ก็ไม่อาจจะสามารถให้บริการได้ตลอดเวลา เพราะว่าเราต้องดูในเรื่องของภัยธรรมชาติ มรสุม ฤดูกาล อะไรประมาณนี้ด้วยค่ะ ส่วน หัวข้อที่สามก็คือการขนส่งทางอากาศนะคะ การขนส่งทางอากาศเนี่ยจะใช้ในการขนส่งสินค้าที่เก็บไว้ได้ไม่นาน อย่างเช่นพวกดอกไม้ สินค้าแบรนด์เนมอะไรประมาณนี้ค่ะ สินค้าประเภทต้องการความรีบด่วน สินค้าที่เกิดความต้องการฉุกเฉิน สินค้าประจำวัน ข้อดีของการขนส่งทางอากาศก็จะมีบริการรวดเร็วค่ะ ลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับสินค้า ประหยัดเวลาในการขนส่ง ลดค่าใช้จ่ายระดับสินค้าคงเหลือได้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าบำรุงรักษาเส้นทางเหมือนกันค่ะ ข้อเสียของการขนส่งทางอากาศก็จะมีนะคะ ค่าขนส่งแพงเนื่องจากขนส่งทางอากาศเนี่ย การใช้เครื่องบินลำนึงขนส่งเนี่ยมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการขนส่งที่เยอะมากๆเลยนะคะ ต้องการ ลงทุนทางเทคโนโลยีนะคะ แล้วก็ต้องใช้ผู้ชำนาญการทางด้านการบินค่ะ การบินระหว่างประเทศนะคะ ก็ต้องอาศัยการร่วมมือกันระหว่างประเทศ แต่ละประเทศด้วยค่ะ ต้องอาต้องอาศัยสภาพภูมิอากาศที่ดีนะคะ อันนี้ก็ต้องดูด้วยค่ะว่ามีพายุมีอะไรหรือเปล่าในวันที่เราขนส่งนะคะ ส่วนการขนส่งใน อย่างสุดท้ายก็คือการขนส่งทางท่อค่ะ เป็นลักษณะพิเศษแต่ยังไม่นิยมแพร่หลายเท่าไหร่นะคะ จะขนส่งอย่างเช่นพวกก๊าซน้ำมันน้ำประปาอะไรประมาณนี้ค่ะ ข้อดีของการขนส่งทางท่อนะคะ ก็คือสามารถใช้ขนส่งได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยด้วยความเร็วที่สูง สินค้าถึงจุดหมายปลายทางโดยปลอดภัยนะคะ แล้วก็ต้นทุนระยะยาวต่ำ ข้อเสียของการขนส่งก็จะมีการใช้เทคโนโลยีลงทุนสูง และต้องเจรจากับเจ้าของที่หลาย ๆ ที่ เพราะว่าในการที่เราจะต้องวางท่อแต่ละที่เนี่ย เราจะต้อง ไปวาง เราจะต้องไปทำ ไปขอกับเจ้าของที่ตรงนั้นด้วยนะคะ อาจก่อให้เกิดปัญหาท่อรั่วซึมผุเป็นสนิมได้ต้องคอยตรวจสอบอยู่สม่ำเสมอค่ะ ตัวผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการขนส่งเนี่ย สามารถใช้ได้ขนส่งแค่อย่างละประเภทเดียว ก็ อย่างเช่น ถ้าอย่างท่อ นี้นะคะใช้การขนส่งน้ำมันอยู่แล้ว ก็จะต้องใช้ในงานขนส่งน้ำมันตลอดไป ไม่สามารถเปลี่ยนไปขนส่งก๊าซหรือว่าน้ำประปาได้ เพราะว่ามันไม่สามารถใช้ร่วมกันได้ค่ะ มาต่อกันในบทที่สามนะคะ บทที่สามจะเป็นการกระจายสินค้าค่ะ การกระจายสินค้าหมายถึงช่องทางการตลาดที่มีองค์ประกอบเกี่ยวข้องกันหลายองค์กรในระหว่างกระบวนการผลิตสินค้าบริการและก็ของผู้ของผู้บริโภคค่ะ วัตถุประสงค์ของการกระจายสินค้านะคะ คือลดต้นทุนการกระจายสินค้ารวมในระดับบริการที่ต้องการต่ำที่สุดนะคะ การกำหนดส่วนของเป้าหมายและช่องทางที่ดีที่สุดใน การตลาดค่ะ วัตถุประสงค์แปรไปตามลักษณะสินค้า เช่นการเน่าเสียหรือว่าสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐาน ช่องทางการกระจายสินค้านะคะ จะมีอยู่ หก รูปแบบก็คือ โดยเริ่มจากผู้ผลิตค่ะ มีทั้งขายตรงไปยังลูกค้า ผ่านผู้ค้าปลีกไปยังลูกค้า หรือผ่านผู้ค้าส่งไปยังผู้ค้าปลีกแล้วจำหน่าย บางครั้งก็ต้องผ่านตัวแทนการขายหรือผ่านผู้ค้าปลีก บางครั้งก็ต้องผ่านตัวแทนการขายแล้วขายตรงหรือ ผ่านผู้ค้าปลีกแล้วค่อยส่งไปยังลูกค้ารายสุดท้ายนะคะ ชนิดของการกระจายสินค้านะคะ ช่องทางการตลาดทางตรง ก็คือมูลค่าเพิ่มต่ำ ต้นทุนในการทำธุรกรรมต่ำ ชนิดของการกระจายสินค้าในช่องทางการกระจายสินค้าทางอ้อมนะคะ ก็คือจะมีมูลค่าเพิ่มระดับปานกลาง ต้นทุนในการทำธุรกรรมปานกลางค่ะ เช่นร้านค้าปลีก ร้านค้าส่ง ผู้กระจายสินค้า ช่องทางการขายตรงนะคะ ก็คือจะมีมูลค่าเพิ่มสูงมาก มันจะเป็นการกระจายสินค้าที่แบบว่าจากบริษัทโดยตรงไปยังลูกค้าโดยตรงเลยค่ะ โดยไม่ผ่านใคร กลยุทธ์การกระจายสินค้าเนี่ยก็จะมีการกระจายสินค้าแบบรายเดียว ข้อการกระจายสินค้าแบบรายเดียวก็คือการกระจายสินค้าแบบผูกขาดนะคะ โดยจะมีรายเดียวแค่ในประเภทค่ะ ส่วนการกระจายสินค้าแบบเข้มข้นนะคะ เป็นรูปแบบการกระจายสินค้าหลายร้านเท่าที่จะทำได้ค่ะ เพื่อหาพื้นที่สะดวก เช่น หนังสือพิมพ์ อุปสินค้าอุปโภคบริโภคเคลื่อนที่เร็ว ร้านถ่ายอัดภาพประมาณนี้ค่ะ การกระจายสินค้าที่เลือกได้นะคะ ก็คือมีจุดนัดพบหลายจุดแต่ไม่ไปส่งยังร้านค้าปลีกทุกร้าน เช่น รถยนต์บางยี่ห้อ มีผู้กระจายสินค้าหนึ่งในประเทศ การตัดสินใจในการออกแบบช่องทางการกระจายสินค้านะคะ ก็คือใช้การตัดสินใจในการออกแบบต้องพิจารณาพฤติกรรมและความขัดแย้งของช่องทางการกระจายสินค้าด้วยนะคะ ว่าจัดการสินค้าและการจัดการโดยโลจิสติกส์แบบไหน ส่วนการดำเนินการของ supply chain ในการกระจายสินค้านะคะ ในเรื่องของธุรกิจขายปลีก ทำเลที่ตั้งมีความสำคัญเป็นพิเศษค่ะ เพราะจะตั้งอยู่ในทำเลที่ลูกค้าติดต่อได้สะดวก โดยวิธีการกระจายสินค้าไปยังลูกค้าก็จะมีการขายตรง ขายปลีก ขายส่งประมาณนี้ค่ะ กิจกรรมการจำหน่ายค่ะ ต้องใช้การลงทุนจำนวนมาก และต้องการบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญเพื่อเกิดประสิทธิภาพในการขนส่ง การกระจายสินค้าแบบลีนนะคะ คือการใช้ทรัพยากรในทุกกระบวนการให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเวลาแรงงานคนเครื่องมือหรือพื้นที่ปฏิบัติงานนะคะ และได้ผลมากขึ้นเวลาใกล้เคียงต้องการมากที่สุด ลีนจึงไม่ใช่การทำงานให้หนักขึ้นหรือเร็วขึ้น แต่เป็นการค้นหาความสูญเปล่าและเปลี่ยนเป็นคุณค่าได้รับผลงานของความต้องการค่ะ ในบทที่สี่นะคะ ก็จะเป็นการดำเนินการขนส่งค่ะ ภาพรวมของการดำเนินการขนส่ง สรุปขั้นตอนง่ายๆนะคะ ก็คือการออกใบสั่งจัดส่งไปยังลูกค้า พิมพ์ใบหยิบสินค้า การพิมพ์จัดส่งใบแจ้งหนี้นะคะ แล้วก็การจัดส่ง การขนส่งระหว่างประเทศนะคะ มีการเสนอราคาและยืนยันการจัดส่งสินค้าพร้อมทำเงื่อนไขทางการค้า ธนาคารออกจดหมายรับรองเครดิตนะคะ เมื่อได้รับ แอล ซี จะเริ่มทำการผลิตทันทีค่ะ การขนส่งภายในประเทศนะคะ ก็รวบรวมคำสั่งซื้อสินค้า เลือกวิธีการขนส่ง เลือกยานพาหนะ เลือกเส้นทางกำหนดเวลา เตรียมสินค้า บรรทุกสินค้า แล้วก็จัดส่งค่ะ การดำเนินงานขนส่งระหว่างจังหวัดนะคะ แบ่งเป็น สาม ลักษณะ คือ การเคลื่อนย้ายสินค้าระหว่างหน่วยงาน การจัดส่งสินค้าเต็มคันรถไปยังลูกค้าในระยะทางที่ไกลค่ะ การเคลื่อนย้ายสินค้าจากคลังสินค้า ไปยัง การจัดส่ง การดำเนินการขนส่งสินค้าระหว่างจังหวัดนะคะ คือการติดตามควบคุมและการรับตำแหน่งของเทรลเลอร์ในปัจจุบันตู้ถอดออกไว้จะต้องสอดคล้องกับวัตถุประสงค์เชิงกิจกรรมที่กำหนดไว้ ในการขนส่งต่อสองเที่ยวหรือการขนส่งโอนย้ายนะคะ หรือทำงานสองกะต้องสร้างความมั่นใจกับการส่งมอบ ในรถหรือว่าการส่งมอบของสินค้าด้วยค่ะ การดำเนินการขนส่งในพื้นที่นะคะ หรือการขนส่งระยะที่สอง เป็นความพยายามที่จะสร้างประสิทธิภาพสูงสุดในการขนส่งครั้งสุดท้ายเพื่อส่งมอบสินค้าให้กับลูกค้าแต่ละพื้นที่ค่ะ ธรรมชาติและขนาดของผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์ในการบรรทุกนะคะ ก็คือมีสินค้าเมื่อไหร่และชั่วโมงการทำงานมีมากน้อยเพียงใดนะคะ ความต้องการในการยกขนเคลื่อนย้ายสินค้าอันตรายหรือไม่มาตรฐานของบรรจุภัณฑ์ค่ะ ปริมาณสินค้า การแวะส่งเฉลี่ยสูงสุดต่ำสุดน้ำหนักปริมาตรมูลค่านะคะ แล้วก็ การแตกหักของสินค้าค่ะ ปัจจัยที่มีผลต่อการขนส่งในพื้นที่นะคะ ทำเลที่ตั้ง ธรรมชาติของลูกค้านะคะ เป็นพื้นที่นอกเมือง เป็นพื้นที่เขตชุมชน หรือว่ามีข้อจำกัดในการเข้าพื้นที่หรือเปล่า ความหนาแน่นของจุดที่แวะส่งมีมากน้อยเพียงใดนะคะ แล้วก็ ชนิดของยานพาหนะค่ะ การนำส่งสินค้าบรรทุกด้านหลังหรือด้านข้างนะคะ มีอุปกรณ์ยกสินค้าของหลังรถแบบคันเลื่อนนะคะ ต้องย้ายได้ด้วย ขนาดของยานพาหนะเป็นแบบยึดติดตายตัวหรือว่าแยกส่วนค่ะ การมียานพาหนะที่เพียงพอ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งค่ะก็คือลักษณะของการจัดส่งที่ต้องการค่ะ ระดับบริการลูกค้าคำมั่นสัญญา การดำเนินงานเป็นการบริการลูกค้าทั่วไปหรือลูกค้าตามองค์กรค่ะ ความต้องการระยะเวลาในการจัดส่งค่ะ แล้วก็ความทุ่มเทเอาใจใส่ต่อลูกค้า การดำเนินการในสถานีขนถ่ายสินค้านะคะ ก็จะมีการยกเลิกสินค้า ปกติจะดีที่สุดถ้าการบรรจุสินค้าในกล่องพาเลทควรมีการห่อด้วยพลาสติกอีกรอบนึง การที่สินค้าไม่มีการบรรจุหีบห่อที่ดีนะคะ สามารถเป็นสาเหตุในทำให้สินค้าของเราเสียหายได้ค่ะ การควบคุมงานกระดาษนะคะ รวมถึงใบรับฝากเพิ่มเติมสำหรับสถานีขนส่ง การรักษาเวลาก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะ ในการขนส่งเราต้องรักษาเวลา เราต้องขนส่งให้ทันต่อเวลาค่ะ การจัดการและมีคนขับรถในแต่ละวัน อันนี้จะต้องเป็นการจัดกะ การจัดคนขับรถ การจัดคนของเรา เราต้องจัดให้เพียงพอต่อการขับรถแต่ละวัน บางทีนะคะ เราต้องขนส่งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นคนขับรถของเราต้องพร้อมในการจัดส่งค่ะ ในบทที่ห้านะคะ จะเป็นการบริหารการขนส่งค่ะ วัตถุประสงค์ของการบริหารการขนส่งนะคะ ก็คือ หนึ่ง ทำให้เกิดระบบที่ดีและมีประสิทธิภาพ สอง ทำให้อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพค่ะ แล้วก็ สาม เพื่อลดต้นทุนในการดำเนินการให้น้อยที่สุดค่ะ หน้าที่ของผู้บริหารงานขนส่งนะคะ หน้าที่ที่หนึ่งก็คือจัดการและจัดหาอุปกรณ์การขนส่งที่มีคุณภาพค่ะ หน้าที่ที่สอง ควบคุมดูแลรักษาและซ่อมบำรุงเพื่อให้เครื่องจักรหรืออุปกรณ์นั้นมีอายุการใช้งานที่นานที่สุดค่ะ หน้าที่ที่สามนะคะ ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการสับเปลี่ยนและทดแทนอุปกรณ์การขนส่ง หน้าที่ที่สี่ค่ะ ให้คำแนะนำเรื่องการจัดซื้ออุปกรณ์การขนส่ง ช่วยตัดสินใจในการจัดซื้ออุปกรณ์ขนส่ง หน้าที่ที่ห้านะคะ ควบคุมเรื่องน้ำมันเชื้อเพลิงให้รัดกุมมากที่สุด เพราะถ้าควบคุมไม่ดีพอแล้ว จะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายที่บานปลายมากๆเลยค่ะ ในหน้าที่ที่หกนะคะ นอกจากผู้บริหารการขนส่งจะต้องบริหารและควบคุมงานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งแล้วนะคะ จะต้องทำหน้าที่การบริหารงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เช่น การจัดการกำลังคนเป็นต้นค่ะ เอ่อ ในเรื่องของการบริหารการขนส่งเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ค่ะ มันจะเป็นการพูดถึงในเรื่องของเรา ถ้าเราเป็นผู้บริหารเนี่ย เราจะต้องทำยังไง เราจะต้องบริหารยังไงนะคะ ให้มันออกมาดี ให้มัน ภาพรวมเนี่ยมันดีทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขนส่งหรือว่าการอะไรต่างๆนะคะ ที่จะทำให้เกิดประโยชน์ แล้วก็ทำให้เราเสียประโยชน์ใน ใน ใน ในองค์กรของเราประมาณนี้ค่ะ บทที่หกนะคะ จะเป็นในเรื่องของการบริหารกลุ่มยานพาหนะ ในเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นการพูดถึงการเลือกใช้ การบริหารยานพาหนะของเราค่ะ ถ้าสมมติว่าเราเป็นบริษัทขนส่ง อย่างหนึ่งนะคะ เราจะต้องมีการจัดการกับยานพาหนะเรายังไง อย่างเช่น การเอ่อซ่อมบำรุงพาหนะ หรือว่าการที่จะต้องเปลี่ยนยานพาหนะที่ใช้ในการขนส่งสินค้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูใน เรื่องย่อยๆของใน บทนี้กันค่ะ เรื่องแรกนะคะ คือการบำรุงรักษาค่ะ ต้องมั่นใจว่ายานพาหนะได้รับการบำรุงรักษาตามกำหนดเวลา แล้วก็เรื่องการจัดการพนักงานขับรถค่ะ เราจะต้องสรรหาพนักงานขับรถนะคะ และต้องมีความรู้ความสามารถ และพนักงานขับรถเนี่ย จำต้องมีความจำเป็นนะคะ ที่จะต้องรู้ว่า เอ่อ ยานพาหนะของเราเนี่ย มัน มีอะไรที่ ผิดปกติหรือเปล่า การทดแทนยานพาหนะใหม่นะคะ อันนี้จะเป็นในเรื่องของยานพาหนะของเราที่ มัน เก่ามากแล้ว มันไม่สามารถจะซ่อมแซมหรือบำรุงรักษาอะไรได้แล้ว เราจะต้องทำการแบบทดแทนการซื้อใหม่ ประมาณนี้ค่ะ ความปลอดภัยในการติดตามนะคะ ก็เช่นการติด จี พี เอส ไว้บนยานพาหนะของเรา เพื่อติดตามนะคะว่าการขนส่งสินค้าเนี่ยไปถึงไหน ยานพาหนะหรือว่าสินค้าของเราเนี่ยอยู่จุดไหนแล้วนะคะ การจัดตารางซ่อมบำรุงก็จะเป็นการจัดตาราง ในแต่ละรอบแต่ละรอบของการซ่อมบำรุงของยานพาหนะค่ะ อย่างเช่น รถเราเนี่ยในรอบนี้จะต้อง ต้องดูนะคะ ประวัติเข้ารับบริการรายงานกำหนดการซ่อมบำรุง การวิเคราะห์ การวิเคราะห์ เราต้องวิเคราะห์ต้นทุนด้วยนะคะ ถ้าถ้าเป็น ในเรื่องนี้นะคะจะเป็นข้อกำหนด นอกจากเราจะต้อง บริหารเราจะต้องดูเรื่องยานพาหนะแล้วนะคะ ก็จะมีข้อกำหนดด้านข้อมูล ก็จะเช่นขีดจำกัดเกี่ยวกับลูกค้าและบริการนะคะ จะมีข้อกำหนดเกี่ยวกับเวลา เกี่ยวกับ การเข้าการออก หรือช่วงพักอะไรอย่างเงี้ยของลูกค้าค่ะ ปัญหาการจราจร ปัญหาด้านเอกสาร ปัญหายานพาหนะที่ไม่พร้อมใช้งาน แล้วก็ขีดจำกัดเกี่ยวกับพนักงานขับรถของเราด้วยนะคะกฎก็จะมีกฎหมายเกี่ยวกับเวลาการทำงานนะคะ แล้วก็รูปแบบในการทำงาน กฎหมายที่เกี่ยวกับเวลาการทำงานเนี่ยอย่างเช่นรถเราที่ต้องขนส่งไกลๆแล้วมันต้อง มีมันต้องเลยเวลาที่เรากำหนดนะคะ แล้วต้องมีการจ่ายค่าล่วงเวลาให้เขาเพิ่มด้วย แล้วก็ปัจจัยนะคะ ที่เกี่ยวกับเส้นทางนะคะ โครงสร้างพื้นฐานของถนนและระบบรางนะคะจำนวนครั้งของการเรียกใช้งานต่อเส้นทาง อย่างเช่น ถ้าเราไปเส้นเนี้ย การขนส่งสินค้าในแต่ละรอบของเราเนี่ย เราส่งไปเยอะไปน้อยแค่ไหนมันคุ้มทุนของเราหรือเปล่าประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์หรือหน่วยระวางนะคะ ก็คือน้ำหนักและลักษณะของผลิตภัณฑ์ต่างๆ น้ำหนักและลักษณะของหน่วยระวางสินค้าต่างๆนะคะ ความจำเป็นของการขนส่ง พาหนะส่งส่งภาชนะคืนเปล่าความต้องการอุปกรณ์ขนถ่ายแบบพิเศษค่ะ ในบทที่หกก็จะมีประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยว เราไปต่อกันบทที่เจ็ดนะคะ บทที่เจ็ดเนี่ยจะเป็นเรื่องของชนิดของยานพาหนะค่ะ ชนิดของยานพาหนะนะคะ เราจะแบ่งเป็นการแบ่งรถยนต์ตามพระราชบัญญัติรถยนต์ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะคะ แบ่งเป็น สิบเจ็ด ชนิด คือ รยหนึ่ง ถึง รยสิบเจ็ด นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแต่ละ ชนิดเลยค่ะ เดี๋ยวจะไล่ตั้งแต่ รยหนึ่ง จนถึง รยสิบเจ็ด นะคะ ว่าเอ่อมันเป็นแบบไหนบ้าง รยหนึ่ง ค่ะ รถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน เจ็ด คน เป็นรถยนต์ที่ต้องมีขนาดกว้างไม่เกิน สองจุดห้า เมตร ยาวไม่เกิน สิบสอง เมตรนะคะ เช่น เก๋งตอนเดียว เก๋งสองตอน นั่งรถสองแถว หรือว่าเอ่อ รถสองตอนท้ายบรรทุก หรือว่ารถกระบะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็รยสองค่ะ คือรถยนต์ที่นั่งส่วนบุคคลเกิน เจ็ด คนนะคะ เป็นรถยนต์ที่ต้องมีขนาดกว้างไม่เกิน สองจุดห้า เมตรเหมือนกันค่ะ ยาวไม่เกิน สิบสอง เมตร และความยาวของตัวถังวัดจากจุดศูนย์กลาง เพลาล้อถึงท้ายรถต้องไม่เกิน สองในสาม ของความยาววัดจากศูนย์กลางเพลาล้อหน้าถึงศูนย์กลางเพลาล้อหลังค่ะ รยสามนะคะ ก็คือรถยนต์บรรทุกส่วนบุคคล ก็จะมีอย่างเช่น เก๋ง เก๋งทึบบรรทุก กระบะบรรทุกพื้นเรียบนะคะ กระบะบรรทุกไม่มีหลังคา ก็เช่นเดียวกันค่ะ ต้องมีขนาดกว้างไม่เกิน สองจุดห้า และความยาวไม่เกิน สิบสอง เมตรค่ะ รยสี่นะคะ จะเป็นในเรื่องของรถยนต์สามล้อส่วนบุคคลค่ะ จะเป็นสามล้อรับจ้างประมาณนี้ค่ะ ส่วนรยห้านะคะ รถยนต์รับจ้างระหว่างจังหวัด ต้องเป็นรถเก๋งสองตอนไม่ต่ำกว่าสี่ประตูเท่านั้นนะคะ ส่วนรยหกค่ะ รถยนต์รับจ้างโดยสารไม่เกิน เจ็ด คนค่ะ ต้องเป็นรถเก๋งสองตอนขนาดความกว้างเนี่ยห้ามเกิน สองจุดห้า เมตรเหมือนกันค่ะ แล้วก็ความยาวก็ไม่เกิน หก เมตร เอ่อ รยเจ็ดนะคะ รถยนต์สี่ล้อเล็กรับจ้างค่ะ ลักษณะประเภทรถจดทะเบียนนี้ต้องเป็นรถสองตอนนะคะ ขนาดของรถต้องมีความกว้างไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เมตร แล้วก็ยาวไม่เกิน สี่ เมตรค่ะ รยแปดนะคะ ก็คือรถรับจ้างสามล้อนะคะ อย่างเช่น ประทุนสองตอน ประทุนสองแถวอะไรประมาณนี้ค่ะ รยเก้าค่ะ รถยนต์บริการธุรกิจ อันนี้จะเป็นรถให้เช่า จะเป็นในเรื่องของรถที่ปล่อยให้เช่า รยสิบนะคะ เป็นรถยนต์บริการทัศนาจร อย่างเช่น ใช้ในการจดทะเบียนผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวที่ใช้ในการขนส่งผู้โดยสารเพื่อการท่องเที่ยวค่ะ รยสิบเอ็ด รถยนต์บริการให้เช่า อันนี้จะเป็นรถบริยศ รถบริการให้เช่าโดยตรงค่ะ โดยจะมีต้องสามารถนั่งได้เพียงเจ็ดคนเท่านั้นนะคะ รยสิบสองค่ะ รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล รยสิบสาม จะเป็นในเรื่องของรถแทรก เตอร์กำหนดลักษณะการใช้งานพิเศษ เช่นรถขุดตัก รถแทรกเตอร์ รถแทรกเตอร์ที่ใช้ในการเกษตรค่ะ รยสิบสี่นะคะ จะเป็นเรื่องรถบดถนน รถบดถนนเนี่ยก็จะต้องมีความกว้างนะคะ ไม่เกิน สามจุดห้า เมตร แล้วก็ความยาวไม่เกิน แปด เมตรค่ะ รถบดถนนเนี่ยจะมีทั้งบดแบบบดเรียบ หรือไม่ก็บดอัดให้แน่นนะคะ มันจะมีในระบบการบดในในล้อหมุนบดเนี่ย มันก็จะมีในหลายรูปแบบของในตัวล้อหมุนของมันด้วยนะคะ รยสิบห้า รถที่ใช้ในงานเกษตรกรรมนะคะ รยสิบหก คือรถพ่วง ก็คือเป็นพ่วงต่อของรถที่ใช้ในเกษตรกรรมเองนั่นเองค่ะ รยสิบเจ็ด รถจักรยานยนต์สาธารณะ รถเนี้ยก็คือเอ่อรถรับจ้างบรรทุกโดยสารหรือว่าวินมอเตอร์ไซค์ของเราเองค่ะ บทสุดท้ายค่ะ บทที่แปด ซอฟต์แวร์การจัดการคลังสินค้านะคะ จะมีอยู่สองหัวข้อใหญ่ๆ ก็คือการจัดการสินค้านะคะ ซอฟต์แวร์ในการจัดการระบบคลังสินค้าเนี่ยก็คือการนำเทคโนโลยีนะคะ ไปใช้ในการจัดการระบบคลังสินค้าอ่ะเดี๋ยว อย่างเช่นนะคะ คลังสินค้าของเราเนี่ย ถ้าอย่างโรงงานเราผลิตสินค้าเยอะมากๆใช่ไหมคะ สินค้าแต่ละชนิดเนี่ยจะเอาไปจัดเก็บในคลังสินค้าเดียวกัน บางทีเราไม่สามารถรับรู้ได้ว่าสินค้าชนิดเนี้ยเราเก็บไว้ที่คลังไหนโซนไหนนะคะ เราจะต้องมีการ เขาเรียกว่าการกำหนดพื้นที่นะคะ เราก็จะใช้ซอฟต์แวร์เนี่ยในการช่วยช่วยในการหาสินค้าตรงนั้นของเราได้ค่ะ ในบทที่แปดก็จะเป็นในเรื่องของการนำซอฟต์แวร์นี่แหละค่ะมาใช้ในการสินค้าแล้วก็การขนส่ง ส่วนในในเรื่องของคลังสินค้าก็อย่างที่กล่าวไปเมื่อกี้ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของการขนส่งนะคะ ก็จะเป็นการติดตามค่ะ จะเป็นในเรื่องของซอฟต์แวร์ในการติดตามการขนส่งว่า ใน รถขนส่งของเราเนี่ย ขนส่งไปถึงไหนแล้ว การ มี การจอดพักไปถูกที่หรือเปล่า อันเนี้ยมันจะเป็นในเรื่องของความปลอดภัยของการขนส่งด้วยนะคะ ปลอดภัยทั้งของของเราทั้งคนขับรถแล้วก็ ทั้งยานพาหนะของเรา ซึ่งทุกวันนี้การใช้ซอฟต์แวร์ในการช่วยการจัดการคลังสินค้าแล้วก็การการขนส่งเนี่ยมี เริ่มใช้กันเยอะแล้วค่ะ ซึ่งมันสะดวกสบายในการบริหารจัดการในเรื่องพวกนี้มากเลย ใน เรื่องนะคะในวิชาเนี้ยที่เรียนมาทั้งหมด แปด บทก็ประมาณนี้ค่ะ ขอ จบการบรรยายในเรื่องของเรียนวิชานี้แล้วได้อะไรบ้างไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ